วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาทำหมูสับต้มยำมะนาวครับ บีบมะนาวลงไปโรยพริกขี้หนูนิดนึง ต้มเดือดเดือดร้อนๆซดน้ำดีจังครับ มีวิธีต้มอย่างไรให้อร่อยหอมน่าทานไปครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปครับประมาณ 1.5 ลิตรครับผมหรือว่าประมาณ 1 ลิตรครึ่งนะครับ จากนั้นน้ำเดือดเป็นเม็ดก็ใส่ข่าลงไปครับ 4 ชิ้น ตะไคร้ 3 ต้นครับ ตามด้วยใบมะกรูดสัก 8 ใบครับผม ต้มข่าตะไคร้ใบมะกรูดสักครู่นะครับ พอใบมะกรูดเปลี่ยนสี น้ำสุกแล้วน้ำหอมดีแล้วก็ตักขึ้นมานะครับ ตักออกมาเลยครับ จากนั้นก็ใส่ซุปก้อนหมู 1 ก้อนครับ ใส่ผงปรุงรสลงไป 1 ช้อนชาครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับผมสูตรของเราเนี่ยจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปด้วยนะครับ จะทำให้หอมเข้มข้นมากขึ้นนะครับ ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยน้ำปลาเลยครับ ประมาณ 1 ช้อนนะครับ หรือว่าประมาณช้อนครึ่งเนี่ยก็กะกะดูนะครับ เสร็จแล้วจากนั้นก็เร่งให้น้ำเดือดพุ่งเลยครับ ใส่หมูสับลงไปครับ หมูสับที่เราใช้ในวันนี้ประมาณ 700 กรัมนะครับ เรียกตามภาษาชาวบ้านก็ 7 ขีดครับผม พอเราใส่เนื้อหมูสับลงไปแล้วเนี่ยก็จะมีฟองอากาศลอยขึ้นมาด้านบนแบบนี้ก็ตักออกนะครับผมจะได้ดูสวยงามนะครับ น้ำจะได้ใสสวยนะครับผม หมูสุกแล้วก็ใส่เป็นพริกแห้งคั่วนะครับ แล้วก็นำมาตำสัก 2 ช้อนโต๊ะนะครับผมใช้เป็นพริกป่นก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีพริกแห้งคั่วเนาะง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเป็นพริกแห้งคั่วเนี่ยจะหอมกว่านะครับผมแล้วก็ตามด้วยถั่วลิสงป่นสัก 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ชอบมากก็ใส่มากได้ครับ ตามด้วยน้ำมะนาว 1 กระบวยครับผม เสร็จแล้วก็ใส่ใบผักชีฝรั่งลงไปสัก 1 กำมือนะครับ ตามด้วยใบผักชีสัก 2 ต้นนะครับ คราวนี้ก็หอมฟุ้งเลยครับ ถ้าไม่มีผักชีใส่ผักชีฝรั่งอย่างเดียวก็ได้นะครับผม ตามด้วยลูกโดดครับพริกขี้หนูสีเขียวสีแดงเลยครับผมจะทุบก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ทุบก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอบีบมะนาวลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อความหอมนะครับ ชอบเปรี้ยวๆนะครับ ก็จัดไปเลยครับ เอาละครับแค่นี้เองครับผมต้มยำหมูสับมะนาวครับร้อนๆเดือดๆครับผมแซ่บมากครับเมนูนี้ใครที่ชอบแบบว่าเมนูแซ่บๆซดน้ำเนี่ยก็แนะนำเลยครับเมนูนี้แซ่บถูกใจต้มง่ายๆครับใครๆก็ต้มได้ครับ ทำเป็นกับข้าวกับแกล้มได้หมดครับผมมาครับทานข้าวด้วยกันครับ